สวัสดีครับ วันนี้ผมจากบริษัทคุณมั่นใจจำกัด จะมารีวิวสินค้ายี่ห้อ WIHA จากประเทศเยอรมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าโปรโมชั่นที่จำหน่ายในแถบตะวันออกกลางนะครับ ก็จะชื่อรุ่นว่า 302BLHK5 นะครับ ในนี้ก็จะมีไซส์บอก จะมีข้างไขควงอยู่ทั้งหมด 5 ตัวก็จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วปากแบน 3.5 4.5 5.5 ก็คือความกว้างของไขควงครับ เราก็มาดูข้างในกันดีกว่าครับผม อันนี้ก็ตัวด้ามนี่ก็จะทำมาจากยางนะครับ จะเป็นยางสีดำทั้งหมดเลย ก็จะเป็นด้ามจับแบบ Softfinish ทำให้นุ่มมือ ตัวแกนนี่ก็จะเป็นเหล็กชุบดำแล้วก็ชุบแข็งอย่างดีนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยก็จะผลิตที่เยอรมันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะพิมพ์เอาไว้เลยว่า made in Germany นะครับ ครับผม ตัวด้ามนั้นออกแบบมาให้กระชับมือทำให้แรงบิดได้เยอะขึ้น และที่สำคัญก็คือตัวด้ามของไขควงเนี่ยก็จะกันลื่นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ กันกลิ้งโทษสิครับ ครับผม ไม่ให้ไขควงมันกลิ้งไปไหนครับผมก็จะมาดูนะครับ ก็จะมีปากแฉกเบอร์ 2 แกนยาว 100 นะครับแล้วก็ปากแฉกเบอร์ 1 แกนยาว 80 นะครับ ครับผม ส่วนปากแบนก็ตัวแรกก็จะเป็นความหนาของปากอยู่ที่ 0.8 กว้าง 4.5 แกนยาว 125 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปากหนา 1 มิล กว้าง 5.5 มิล และแกนยาว 125 มิล และตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวเล็กสุด ก็จะเป็นปากหนา 0.6 กว้าง 3.5 มิล และแกนยาว 100 นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อไปราคาโปรโมชั่นก็ค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ตามข้อมูลด้านล่าง หรือติดต่อตามนามบัตรนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ